จิวเอส
จิวเอส
ครับ
ที่แททรู
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
คือมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของชายเลยคือแบบตลอดแบบ20กว่าปีเกือบ30ปีที่ผ่านมาชายแบบสะสมอะไรไว้เยอะมากเลยไม่ใช่แค่ประสบการณ์อย่างเดียวมันกลายเป็นว่าแบบ
สะสมน้ำหนัก
สะสมน้ำหนักจนกลายเป็นว่าแบบ เหมือนแบบยอมที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วยอมที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นแหละแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะก็คงต้องเป็นอย่างนี้แหละ แล้วพอวันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ ที่มันไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วเราจะต้องปล่อยให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่มันแย่สุขภาพแย่ไปเรื่อยๆเราลุกขึ้นมาทำอะไรได้แล้วลองดูสักทีซิว่ามันจะแบบมันจะ เปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าแล้วพอมันทำได้สำเร็จมันคือแบบ นี่แหละทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วทำไมเราปล่อยให้ตัวเองเลยเถิดไปไกลขนาดนั้น
อืม
มาถึงทุกวันนี้ตอนนี้คือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของใจจริงๆใจไม่เคยแบบอยู่ ในสภาพร่างกายแบบนี้สุขภาพดีแบบนี้สุขภาพจิตดีแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ
วิกกี้เห็นแล้วเป็นไงเหมือนได้สามีใหม่เลยนะตอนแรกที่เห็น
เหมือนได้คนใหม่จริงๆค่ะหลายคนคิดว่าอุ๊ยเหมือนได้แบบแฟนคนเก่ากลับมาเหมือนตอนคบกันแรกๆกี้ก็อยากจะบอกว่าไม่เคยนะคะ
ไม่เคย
ตั้งแต่คบกันมาก็อยู่ด้วยกันมา18 ปีแล้วก็ตอนนั้นคือเขาก็มีความอวบๆอยู่แล้วอะค่ะซึ่งเป็นอันนี้เป็นร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลย
18 ปี
ซึ่งดีมาก
แล้วพอเห็นแล้วมันไงคะมันชุ่มชื้นหัวใจมันกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น
มันดีมากค่ะมันดีมาก <laughs> เรียกว่าดีมากๆเนาะก็เห็นตามภาพอยู่แล้วนะคะใช่
ซึ่งวิกกี้เองก็ได้ ใช้อันนี้ของเราด้วย
ได้ด้วยจริงๆแล้วบอกเลยว่าพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่กี้นะคะคือเป็นแรงบันดาลใจให้แบบคนรอบข้างเพื่อนๆกลุ่มกี้ด้วยคือหลายคนก็อยู่ดีก็เริ่มลุกขึ้นมาแบบออกกำลังกายเริ่มถามว่าเฮ้ยแบบดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นจากที่พี่ชายทำได้และเห็นที่กี้ก็ทำตามคือมันเริ่มจากที่กี้รู้สึกว่าถ้าเขาทำได้ในวัยเนี้ยกี้ก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราก็อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยนี้ด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเราก็โอเคก็แค่แบบทำอะไรเดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออมาลองสักตั้งหนึ่ง แล้วมันก็ดีจริงๆเหมือนที่เห็น
จริงๆจุดเปลี่ยนของพี่ชายคืออะไรบางคนจะมองว่าบางคนอาจจะคิดว่าอายุเยอะแล้วไม่ต้องมาสนใจหรอกเดี๋ยวมันก็อะไรอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนของเรามันอะไรทำให้คึกเลยว่าเราจะต้องนั่น
จุดเปลี่ยนคือแบบนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับรูทีนของใจมันลูปอยู่แค่การกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนวันไหนที่ต้องออกไปทำงานก็ไม่มีแรงไปนั่งอยู่ที่กองก็คือลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปถ่ายแล้วก็กลับลงมานอนเพราะว่า
อืม
มันไม่ร่างกายมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเหมือนใช้ชีวิตยากยากมากๆเลยจริงๆแล้วจุดพลิกเลยจริงๆก็คือตอนที่แบบความตั้งใจของชายเลยคือแบบชายอยากจะสนิทกับลูกมากๆชายอยากจะแบบใช้ชีวิตใช้แบบให้ลูกมี
อืม
memory มีประสบการณ์ที่ดีกับพ่อกับแม่
อืม
อยากจะแบบเป็นเพื่อนสนิทกับลูกแต่ใจทำไม่ได้อะวันที่ลูกเดินขึ้นมาแล้วมาบอกว่าพ่อไปเล่นกันแล้วจะแบบไม่ไหวอะลูก
เหนื่อยไม่มีแรง
นั่นคือแบบ เหนื่อยไม่มีแรงแล้วมันเป็นอย่างนั้นอะซ้ำๆไปอยู่เรื่อยๆทุกวันจนแทบแบบ เฮ้ยไม่ได้แล้วอะนี่คือแบบไอ้สิ่งที่เราตั้งใจ มันสวนทางกันเลยอะก็เลยลุกขึ้นมารู้สึกว่าแบบเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เราต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกับลูกกับครอบครัวให้ได้
ก็เลยก็ได้เห็นร่างทองของ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นร่างทอง
พี่ ไม่แต่มันขนาดนั้นเลยเนอะพี่แบบว่า
มัน
ไปสุดมาก
อ๋อ
คือเริ่มจากว่าโอเค เรา ถึงจะวัยใกล้50แล้วอ่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆมันต้องทำได้
เออ
และเดือนหนึ่งผ่านไปมันเริ่มเห็นผลมันเริ่มแบบสบายตัวตัวเบาขึ้นมันกระฉับกระเฉงมีแรงมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นอ่ะมันว่าเอ๊ะถ้ามันแบบผ่านมาแป๊บเดียวแล้วมันเรา
อืม
สามารถทำได้ขนาดเนี้ยเราไปต่อได้ไหมเราไปที่สุดทางเลยได้ไหมแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไปถึงไปที่สุดเลยลองท้าทายตัวเองดูแล้วก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าร่างทองเลยนะกัน
อืม ร่างทองต้องมา
แล้วพอมันทองแล้วเราห่วงขึ้นไหมคะพี่วิกกี้
ห่วงร่างนี้
ไม่
ห่วงร่างนี้ไหมคะ
ได้ห่วงค่ะก็อยากให้ทุกคนได้เห็น
เพราะทุกคนก็ได้
แล้วทำไมวันนี้ไม่
<laughs> อยาก
แค่เห็น
ถอด
โชว์
เอออยากอวดอยาก
วันนี้ไม่โชว์มา
อยากอวดอยากอวดมากกว่าค่ะ
ตัวนี้คนนี้เป็นตัวลุ้นแบบให้แบบถอดเลยถอดเลยตลอดเวลา
เออ
คนนี้ก็จะเขินว่าเขาไม่เคยค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกอะไรเหมือน attention แบบใหม่ที่เขาได้อะ
เออ
มันแปลกใหม่สำหรับชาย
แต่เราภูมิใจมาก
แล้วหลังจากนี้มันมีงานติดต่อมาในเชิงนี้ด้วย
ภูมิใจมาก
อืม
ไหมคะเพราะว่าอ่ะ
มี
เยอะไหมคะ
คือกลายเป็นว่าซีรีส์ละครหนังอะไรหลังจากนี้มาที่ติดต่อมาก็คือแบบ
ต้องถอดแล้วองค์
ต้องใช้หุ่น
เดี๋ยวพี่ชายต้องใช้ร่างนะครับ
อ่าอันนี้ต้องรอดูต้องรอดูต้องอุบไว้ก่อน
เออเพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ชายเคยพูดว่าตอนที่แบบวงการละครประสบปัญหาแบบพี่ชายบอกตอนนั้นแบบไม่ค่อยมีงานเลยหลังจากนี้พอเราแบบดูดีขึ้นอ่ะพี่ชายคาดว่าแบบจะเข้ามาแบบ ปั๊บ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 เลยไหม
เข้ามารันวงการเนี่ย
เออ
ด้วยร่างเนี่ย
เออ
คือมันเปลี่ยนแปลงไอ้ลักษณะงานที่เข้ามาจริงๆเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ก็แบบจะเล่นเป็นพ่อเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนเคยเห็นอยู่ตอนนี้คือแบบงานที่เข้ามาติดต่อมาคือแบบบู๊นะคะเป็นแบบ
อืม อืม
เออ
ต้องโชว์หุ่นโชว์ร่างนะคะจะบอกโอ๊ยได้อย่างนั้นจริงเหรอ
อ่า
แต่แบบมันเปลี่ยนแปลงจริงๆคือแล้วเราก็พร้อมด้วยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยถ้าต้องให้ไปบู๊ไปอะไรเงี้ยคงไม่ไหวแล้ว
ไม่มีแรงแล้ว
เออ
แต่ทุกวันเนี้ยแบบพอมีงานอย่างนี้เข้ามาแล้วตื่นเต้นเพราะรู้สึกว่าตัวเองอะพร้อมมากๆเลยตอนนี้
อ่าอุ๊ย
ดีใจมากไหมคะพี่ชายกับบทที่มันแบบ ใหม่ๆเออหลากหลายขึ้น
ใช่ดีใจมากมันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วในวัยที่รู้สึกว่าแบบ น่าจะแบบมันไม่ได้มีโอกาสอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแบบโอกาสใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นบทที่มันท้าทายแล้วมันก็น่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเราลุกขึ้นมาทำอะไรนี่แหละลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
แสดงว่าตอนนี้เราก็ต้อง maintain ต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะให้มัน
มันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันใช่ไหม
ก็ต้องให้ได้มันก็ต้องรักษาร่าง
ยังไงบ้าง
ดาบบังคับ
มันแบบมันทิ้งไปจากนี้ไม่ได้แล้วมันคือต้องแบบนี่คือ ชายพูดกับกี้หลายรอบแล้วแบบทำไมกี้เขาจะถามว่าทำไมไทยต้องแบบเหมือนแบบยังพยายามยังตั้งใจอยู่ตลอดเวลาคือไทยไม่อยากให้เห็นภาพนี้ในภาพในบนบิลบอร์ดหรือในทีวีอะไรเงี้ย
แล้วใครไปเจอที่ไหนตัวจริง
แล้วเสร็จไปเจอตัวจริงมันอ้าวมันไม่ใช่นี่อะไร
เออ
มันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะชายตั้งใจจริงๆแล้วพอมันเกิดแบบมันสำเร็จจริงๆแล้วชายก็อยากจะให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าชาย happy มากกับชีวิตตอนนี้มันมีแรงสุขภาพดีเล่นกับลูกได้มี energy แบบงานเงินอะไรใหม่ๆมา
ไปทะเลนะเสื้อไม่ใส่ เขาก็จะเดินฉีดไอ้กันแดดนะคะให้ตัวเงาเงา
เออ
แล้วเขาก็บอกกี้เองว่าเดี๋ยวชายจะเดินฉีดให้หมดขวดเลยฉีดไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้จริง
แล้วคุณภรรยาไม่ห่วงบ้างเลย
ไม่ห่วงเขาชอบ อยากให้โชว์
เผื่อแบบสาวๆก็มากรีดกราร์ด
ทำไมเราใจกว้าง
พี่ชายเป็นคนน่ารักจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละเขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วง
เอ้ย
มากกว่า
เฮ้ยเหมือนพูดดักคอ
เขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนกับเรา
อ๋อ
เหมือนพูดดักคอไว้นะคะ
พูดจากคอไว้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรื่องโลกสองใบมันเยอะมาก
เยอะไง
เข้าใจเข้าใจค่ะ
คุณแม่ เออคนของเราก็คือแบบว่าการันตีได้เลย
แล้วก็กำลังเริ่มฮอตด้วยอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ
ก็แสดงว่าจะไม่มี
มั่นใจเลย
ค่อนข้างมั่นใจ
แน่ๆ
เออ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเผื่อมีการข่าวโลกข่าวเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีเซนส์มีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็
เออมีระแวงไหม
ครับเซนส์ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะคิดว่าพี่ชายเป็นคนที่อย่างที่กี้บอกคือ
คือไม่มีเซนส์หรือว่าไม่มี
มี sense
แรงอ่ะ
เอ๊ะ
แรงอ่ะ
เอ๊ะยังไง
มี sense แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
อ่า
เสมอก็เลยยังไม่มีความกังวล แต่ถ้ามีจริงๆอ่ะพูดดักไว้ก่อนนะ
อ่
แต่ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมากๆ
เดี๋ยวพี่ชาย
พี่วิกกี้จะมีวิธีจัดการไหม
ถ้าเกิดสมมติมันแบบ
เขารู้อยู่แล้วเขาเรื่องแบบนี้ไม่ได้
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดค่ะไม่น่ารอดใช่ใช่
เดี๋ยววิธีพิสูจน์ให้ถึงความมั่นใจในตัวของเราค่ะพี่ชายต้องมีวิธีพิสูจน์ไหมคะหรือว่าเป็นตัวแบบนี้
พี่ชายเป็นอ๋อตอบแทนได้ไหม
อะไร
จริงๆพี่ชายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยซึ่งบางทีเราพยายามที่จะ encourage ให้เขาแบบบางทีจริงๆพี่ชายมีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางที ก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา <laughs> อะไรเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริงๆอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
ใช่
ครับอะไร
ถูกไหมคะถูกไหม
อยากจะบอกคุณภรรยา
คือไทย ตอนทุกวันนี้คือความสุขของไทยก็คือการได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าไม่
อ๋อไม่โอเค
แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนออกไปหาความสุขข้างนอกอะไรตรงนี้และเพราะฉะนั้น
แซว
ไทยก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไทยมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ มันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับไทยอ้าวเดี๋ยวจะมาแล้วนะ
ใกล้ละใกล้ละ บิวตัวเอง
ยื้อตัวเองทำไม
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ